สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบ่าวตอม Channel นะครับ วันนี้จะพาไปคัดแยกด้วงอายุครบ สามสิบ วัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
สำหรับตัวนี้นะครับในในกะละมังตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะอายุครบสามสิบวันนะครับสามสิบวันเนี่ย ก็เลยมา คัดแยกนะครับคัดแยกตัวที่เป็นตัวโตๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า สามสิบวันแล้วจะเป็นยังไงบ้าง สามสิบวัน ตัวนี้ ด้วงสาคูนะครับ จะนิยมเลี้ยงในภาคใต้นะครับในภาคใต้ แต่ว่าแถวอีสานบ้านบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะเลี้ยงน้อยนะครับแต่ว่า เขาค่อนข้างเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะครับ แต่อีสานบ้านผมเนี่ย จะไม่ค่อยมีคนเลี้ยงเท่าไหร่แต่ว่าปัจจุบันก็จะเริ่มมีเลี้ยงแล้วอยู่ที่ สารคามขอนแก่นอะไรเงี้ยนะครับจะจะเริ่ม มีฟาร์มฟาร์มใหญ่ๆนะครับ อันนี้ ตัวนี้หัวอาหาร อาหารเริ่มเริ่มจะหมดนะครับตัวนี้ มันจะไม่ค่อยได้กินอาหารเท่าไหร่ มันจะไซส์อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมคัดแยกเนี่ยผมจะไปทำพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ดีเนี่ย ต้องอายุครบ สี่สิบห้าวันสี่สิบวันขึ้นเนี่ยจะทำพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไปขุนก่อน เพื่อเติมอาหารก่อนนะครับเติมอาหารอีกประมาณสิบวัน ด้วงสาคูเลี้ยงไม่ยากนะครับเลี้ยงไม่ยากอันนี้คือผม ศึกษาจาก YouTube นะครับศึกษาจาก YouTube ผมก็เลย ลองทำดูว่ามันทำยังไง ครับ เขาทำกันยังไงแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย วัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย แถวๆบ้านเราก็ก็หาได้นะครับเช่น กากมะพร้าวอะไรเงี้ยครับกากมะพร้าวสับ กะละมัง ฝาปิดอะไรเงี้ยร้านทุกอย่างยี่สิบบาทมี นะครับพวก หัวอาหารหมูนะครับ หัวอาหารหมูบางคนอาจจะ คิดว่าหาหัวอาหารหมูยากนะครับแต่ว่า หลายๆฟาร์มทุกๆวันนี้จะนิยมก็คือการ ใส่หัวอาหารหมูไปด้วยนะครับเพื่อ ให้ตัวด้วงเนี่ยโตเร็ว แต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยมันก็ สามารถดัดแปลงได้นะครับสามารถประยุกต์ได้ก็คืออาจจะ เป็นหัวอาหารไก่หัวอาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ หัวอาหาร วัวอันนี้ใช้ได้หมดนะครับ วัตถุดิบก็ค่อนข้างจะหาง่าย ผมก็เลยลองทำดูมันก็ ออกมาเป็นตัวด้วงอยู่ เดี๋ยว วิธี และขั้นตอนเนี่ย แรกๆเลยเนี่ยทำยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปให้พี่ๆน้องๆได้ดู เผื่อมีท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงบ้างสำหรับมือสำหรับมือใหม่ครับอยากเลี้ยงนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ ผมก็ ทำมาสักระยะหนึ่ง นะครับก็เป็นรูปเป็นร่างมาก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ ได้ฟังนะครับเผื่อมีคน อยากสนใจเลี้ยงนะครับ สำหรับพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ผมกำลังเพาะเพาะเลี้ยงอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมสั่งมาประมาณยี่สิบห้าคู่นะครับ สั่งมาจากฟาร์มใหญ่ ก็มาทดลองเลี้ยงดู สังเกตว่า จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า กะละมังที่ผมใช้นั้นเป็นกะละมังเล็กนะครับกะละมังเล็ก ปกติเขาจะใช้ ขนาดประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าแต่ ศรีสะเกษบ้านผมนี่ ผมไปหาทุกร้านเลยทุกอย่างยี่สิบบาทนี่ หายากมากนะครับหายากมากก็เลยได้กะละมังเล็กๆมา แต่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทำได้เหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่ ปริมาณที่ได้อาจจะไม่เยอะเท่ากะละมังห้าสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้านะครับ ตอนนี้ จะสังเกตว่ามันจะมี ขนาดเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่ามันจะโตไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับตัวตัวด้วง แล้วแต่แกแล้วแต่การกินหัวอาหาร แล้วแต่การกินอาหารนะครับ จะมีการเติมอาหารเนี่ยสำหรับด้วงสาคูก็คือเริ่มแรก เริ่มแรกนะครับ หลายๆฟาร์มนะครับ จะจะใช้สูตร ใช้เทคนิคคล้ายๆกันก็คือ สิบห้าวัน นับ สิบห้าวันก็คือเราทำ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์เนี่ย สิบห้าวัน พอ สิบห้าวันเสร็จปุ๊บเนี่ย ครบ สิบห้าวัน เราก็มีการเติมอาหาร เติมอาหารก็คือเราก็จะใช้ส่วนผสมเหมือนเดิมนะครับ เช่นพวก กากมันสำปะหลังนะครับ กากมันบดอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นแป้งนะครับ แต่ส่วนมากจะนิยมใช้ก็คือ เป็นกากมันสำปะหลังนะครับ กากมันสำปะหลังแล้วก็จะมี รำ บางที่อาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ รำ ถ้าไม่มีจริงก็ไม่ไม่ต้องใช้นะครับ ได้เหมือนกันหมด อันนี้คือผมก็ไม่ต้องใช้เหมือนกัน ผมไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ หัวอาหารหมู น้ำเปล่า แล้วก็จะมี กากมัน เอ้ย มีกากมะพร้าวนะครับ กากมะพร้าวหาซื้อได้ ร้านขายต้นไม้นะครับ กากมะพร้าวสับก็ได้ นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำ ขั้นตอนการเลี้ยงให้ดูนะครับ แต่คลิปนี้พอดี อยากมาแชร์ประสบการณ์นิดนึง เพราะว่า มัน ครบ สามสิบ วันพอดีที่ผมทำขึ้นมา ผมก็เลย เอามาแยก นะครับ คัดพ่อแม่ไอ้คัดไอ้ตัวด้วงนะครับ เพื่อจะไปขุนอีกประมาณ สิบ วัน นะครับ เพื่อที่จะ เอาเข้าฝัก เอาเข้าฝักทำพ่อแม่พันธุ์ ครั้ง ในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ สำหรับพ่อแม่พันธุ์จะใช้ได้ประมาณประมาณนะครับ ประมาณสามครั้ง นะครับ สิบห้าวันเราออกแล้วก็ ทำใหม่ สิบห้าวันเราออกก็ทำใหม่เนี่ยนะครับ ซื้อมาครั้งเดียวใช้ได้ ใช้ได้ไปตลอด เพราะว่า เราซื้อมาปุ๊บเนี่ย พ่อแม่พันธุ์ที่ เราซื้อมาเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสามครั้งใช่ไหมครับ พอสามครั้งเสร็จ เราก็มาขุนตัวลูกด้วงพวกนี้ ไปขุนพวกนี้นะครับ พอขุนไปปุ๊บเราก็ไปเข้าฝัก พอเข้าฝักเสร็จประมาณหนึ่งเดือน พอหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็จะ เริ่มม้วนตัวนะครับ เริ่มม้วนตัวเข้าเป็น ตัว พ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมถึงบอกว่าซื้อมาครั้งเดียวก็คือเราเราสามารถ ใช้ได้ตลอดเลย เราไม่ต้องไปซื้อไปซื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือกะละมังแรก ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เริ่มทำนะครับ อาจจะลืมว่าสิบห้าวันเนี่ยเราเราจะมานับยังไงให้มันครบสิบห้าวันก็คือ เทคนิคของผมก็คือนี่เลย สำหรับ ผมจะเขียนไว้นะครับคือผมจะพิมพ์ไว้ว่าเริ่มวันไหนนับอีกสิบห้าวันวันไหน นับไปอีกสิบห้าวันให้มันครบหนึ่งเดือนวันไหนแล้วก็ ครบสี่สิบห้าวันเนี่ยวันไหนเก็บผลผลิตอย่างเงี้ยครับก็คือ การลืมนะครับการลืมจะได้ จะได้ไม่ พะวงหน้าพะวงหลังว่า เราเริ่มทำตั้งแต่วันไหนมันจะครบวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะทำแบบนี้ไว้นะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับแถวอีสานบ้านเราอาจจะงงๆว่ามัน เอามาทำอะไรนะครับเอาไปทำ ทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ คือเท่าที่ผมสอบถามฟาร์มใหญ่ๆเขาเนี่ยก็คือเขาจะมีการ ส่งออก แล้วก็การนำมา รับประทานเนี่ยก็คือ ทำได้หลากหลายเมนูแกบอกอย่างนั้นนะครับก็คืออาจจะเป็นคั่วเกลือ ก็ได้ผัดกะเพราก็ได้อะไรได้ทุกอย่างนะครับที่แทนหมูได้เลยแกบอกอย่างนั้นนะครับ แทนหมูได้เลยแต่ว่า เมนูที่ยอดฮิตหน่อยก็จะเป็นคั่วเกลือ นะครับ ส่วนมากภาคใต้ก็จะเลี้ยงกัน มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า คนอีสานทำไมไม่ไม่ไม่พูดอีสานก็คือ ตัวนี้ผมอยากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่ใช่คนอีสานที่เขาอาจจะฟังภาษาอีสานไม่ไม่เข้าใจนะครับผมก็เลย จะถ่ายทอดเป็นภาษาภาษากลางนะครับเพื่อจะได้ พี่ๆน้องๆอยู่ภาคอื่นเนี่ยจะได้ฟังฟังเข้าใจด้วยนะครับ แค่สิบห้าวันเราก็มาดู มาเติมอาหารให้ครั้งหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ที่ กำลังเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับ อยากแชร์ประสบการณ์ว่า ต้องทำแบบนี้แบบนี้หรือยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ คอมเมนต์ได้นะครับอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราค่อยมาแชร์ประสบการณ์กันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เจอปัญหาอุปสรรคอะไรไหมนะครับ เท่าที่ผมทำมาเนี่ยมันจะมี <laughs> มันจะมีปัญหาค่อนข้าง ปัญหาไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบ้างไอ้พวก มันจะมีหนอนนะครับ มันจะมีหนอน เกาะ บริเวณด้านข้างนะครับ แต่ว่า ผมก็มีวิธีว่า ทำยังไงหนอนมันถึงจะหายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำทำให้ดูในคลิปต่อไป เพราะว่าผมลอง ผมลองนำมาเลี้ยงเนี่ยก็คือมันมันจะเจอปัญหาคือหนอนมันขึ้น บริเวณขอบๆเนี่ยครับ มันจะขึ้นเยอะมาก ตัวนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ที่ทางเพจ เราจะมีเพจก็คือเพจ ฟาร์มลุงยานะครับฟาร์มลุงยา แล้วก็ ทาง YouTube เนี่ยของผม ทำขึ้นมาเนี่ยจะเป็น บ่าวต๋อม Channel นะครับบ่าวต๋อม บ่าวต๋อมศรีสะเกษนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกำลัง เริ่มทำ YouTube ครับ มือใหม่ครับทำ YouTube นะครับ ก็เลย ลองเลี้ยงด้วงสาคูก็เลยมา ทำคลิปวิดีโอตัวนี้ มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ได้ดู เพราะว่าตอนนี้ที่ผมที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันจะมี มี มีหอยเชอรี่ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป หลายๆคลิปให้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ จะมีหอยเชอรี่ หอยโข่งใต้นะครับ ที่ตอนนี้กำลังอนุบาลอยู่ หอยเชอรี่สีทองพวกนี้นะครับกำลังอนุบาลอยู่นะครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามเพื่อ มาแชร์ประสบการณ์ในตัวหอยเชอรี่หอยโข่งใต้ ปูก็มีครับตอนนี้ ปูเนี่ย ตอนนี้ผม ทำคลอดมาหนึ่งหนึ่งตัว ตอนนี้กำลังอนุบาลอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ จะมาทำคลิปให้ดูว่า มันตั้งท้องยังไงนะครับ มันตั้งท้องกี่เดือน นะครับ แล้วก็การอนุบาล การทำคลอดทำยังไงนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่ากังวลมากเลยในเรื่องของ ทุกที่นะครับ ผมก็คิดเหมือนกันก็คือทำขึ้นมาเนี่ย จะเอาไปขายให้ใคร ในในความคิดของทุกคนที่เริ่มเริ่มทำ อะไรหลายๆอย่าง สำหรับผมตอนนี้ผมผมก็ไม่รู้ว่าจะไปขายให้ใครนะครับ แต่ว่า ผมก็อยากลองทำขึ้นมาแล้วก็ ทำให้มันครบตามกระบวนการถึงขั้นตอนการเพาะเลี้ยงก็คือการทำให้มันเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์ได้ ก็ อาจจะแบ่งๆให้พี่ให้น้องแถวๆข้างบ้านเราได้ได้ลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง เพราะว่าหลายๆคนคงคงไม่เคยกิน ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ ครั้งแรกที่เคยทำ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว ผมจะมาทำมาคั่วเกลือ เมนูเด็ดเขาบอกว่าคั่วเกลือ คั่วเกลือแล้วก็ทำเป็นเมนูอาหารให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันว่ามัน เป็นยังไง กินกินครั้งแรกเคยกินครั้งแรกมันจะเป็นไง อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามเกิด เป็นให้ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมถุงมือนะครับ สำคัญมาก เพราะว่า พวกนี้มันจะมี มีกลิ่น ค่อนข้างจะมีกลิ่นนะครับ แต่ว่า เราไม่ต้องกลัวในเรื่องว่าว่ามัน <coughs> มันจะสกปรกไหม เพราะว่ามันจะมีกระบวนการ กระบวนการการล้างท้องอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครับ มันจะมี เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอให้ดูคลิปหน้า ด้วงสาคู อายุ สามสิบ วันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป เติมอาหาร ให้มันครบประมาณ สิบ วัน ให้มันครบ ให้มันได้ สี่สิบห้า วัน แล้วก็จะเอาเข้าฝักนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ว่าวิธีขั้นตอนการเอาเข้าฝักทำยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝาก ช่องบาวต๋อม Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เพจฟาร์มลุงยาศรีสะเกษด้วยนะครับผม
แล้วเจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ